ฮัลโหล what's up guys อยู่กับผมเจค Bon Ball นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Modern Warship อีกแล้วครับท่าน วันนี้ผมอยู่กับ SS แปลงนะครับ หรือว่าเรือบรรทุกเครื่องบินฝรั่งเศสที่สามารถบรรทุกเครื่องบินทิ้งระเบิดไปได้ด้วยนะ ดูดิ จอดได้ไงว่า3ลำ บ้าบอ จอดแบบจอดทีก็หมดแล้วอะแล้วนี่ไม่ bomber จอดไหนอะอ๋อนี่ฮะ bomber จอดด้านท้าย3ลำเลย ใช่ปะเนี่ย อ๋อจอดลำเดียว แล้วมันจอดได้ยังไงเนี่ยแปลว่าลำนี้ลำเล็กนะครับ bomber ลำนี้ โอเค วันนี้ผมก็จะมารีวิวทั้งหมด 3 ลำด้วยกันนะฮะ มีลำไหนบ้างเราไปดูพร้อมกันนะครับ ก็จะมีเจ้า KB-X ของเกาหลีนะฮะ1ลำนะฮะ แล้วก็จะมีเจ้า KUSFX ของเกาหลีอีก1ลำ แล้วก็จะมีไก LAH อีก1ลำ ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวเล่นลำนี้ให้ดูอย่างเดียวก่อนนะครับ เพื่อเพื่อนๆจะไม่เสียเวลาจะได้ดูคลิปแบบละเอียดนะครับ โอเค เริ่มเลยแล้วกันนะฮะสำหรับเจ้านี่นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ เจ้านี่จะเป็นโครงการของเกาหลี ซึ่งพัฒนาระเบิดความเร็วเหนือเสียงขั้นสูงสำหรับกองทัพอากาศเกาหลีใต้ อาจจะแค่เป็นแนวคิดของ Alstom เองก็เป็นได้นะครับสำหรับข้อมูล KB-X เนี่ยผมหาแล้วไม่เจอนะ KB-X Bomber เกาหลีเนี่ย ซึ่งถ้าถามในชีวิตจริงผมพยายามหาข้อมูลแล้วไม่มีครับ มันไม่มีอยู่ในเกาหลีอะซึ่ง Alstom อาจจะคิดมาเองเพื่อเอาใจหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ ไม่แน่ใจนะ เราต้องลองพิมพ์ว่า Bomber Korea นะฮะ มีไหม Bomber Korea ไม่เจอนะฮะ Bomber Korea ไม่มีฮะ ยังไงก็ไม่มี ซึ่งอาจจะคิดขึ้นมาเองนะครับ ก็เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดที่รับการออกแบบเพื่อค้นหาและต่อต้านเป้าหมายผิวน้ำและดำน้ำนะฮะเจ้านี้มาอัพเต็มนะครับ ความโหดของมันอยู่ที่ 18,200 นะ แล้วก็ในเรื่องของความเร็วอยู่ที่ 133.9 ซึ่งเร็วมาก รู้สึกจะเร็วแบบเร็วเร็วมากๆ ถ้าผมเปรียบเทียบแล้ว คิดว่าเร็วเกือบเร็วที่สุดเลยนะฮะ เพราะว่าเร็วเท่ากับตู 22 ไหนขอดูตู 22 มีปะของเรา อันนี้ 133.9 เท่ากับตู 22 เลยนะครับ และแต่ก็ยังไม่เร็วที่สุดเพราะว่า Dark Star เป็น bomber ที่เร็วที่สุดนะครับ 139 นอตนะฮะ โอเค ก็อย่างที่เห็นครับ เจ้านี่มีอาวุธมากมายนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันว่าความโหดมันขนาดไหน เหมือนเดิมครับผมจะไปทดสอบกับเจ้า CN Type 100นะฮะ เพื่อนๆจะได้เห็นว่ามันโหดขนาดไหนนะครับ ดูครับ ดูสภาพมันไงเจ๋งอะเน้นหล่อเป็นหลัก bomber ที่เหมือน FA 51เป็นของเธอแล้ว <laughs> ไปลองทดสอบอาวุธกันครับสำหรับเจ้านี่จะมีอาวุธด้วยกันทั้งหมด3อย่างนะครับซึ่งเล่นง่ายสำหรับมือใหม่นะครับ Battle Pass นี้ใครได้ไปก็บอกเลยว่าดีแน่นอนนะครับเราลองอาวุธอันแรกก่อนเลยแล้วกันนะฮะ อาวุธแรกเป็น missile นะครับ ก็จะทำ damage ได้ด้วย hypersonic ลูกละ 49,000 ติด cri ไม่ได้นะฮะไม่สามารถติด cri ได้นะครับก็บอกเลยว่าโหลดเร็วนะไม่ได้โหลดช้านะครับสำหรับ missile แรกชื่อว่า Sky Dragon นะครับอันที่2นะครับเป็น KGGB นะฮะเจ้านี่ยิงออกไปครับ เป็นเหมือนจรวดร่อนนะครับทั้งหมด4ลูกนะครับยิงออกไปทำ damage ได้ 60,000 สองอันนี้ก็ 150,000นะครับลองตอร์ปิโดครับ ตอร์ปิโดเป็นตอร์ปิโดที่ลงน้ำได้เร็วนะฮะแล้วก็พุ่งได้เร็วด้วยเหมือนกัน นะครับเจ้านี่ก็ทำ damage ไม่ธรรมดาเหมือนกัน จะยิงออกไป ปึ๊บ100,000นะครับเฮ้ย 250,000ตอร์ปิโดอย่างเดียวก็100,000แล้วเรือดำน้ำอยู่ไม่ได้ผมบอกเลย <laughs> โอ้ my god เดี๋ยวผมลองดำน้ำนะครับเพื่อดูว่า ตอร์ปิโดเนี่ยจะสามารถทำ damage ทั้งหมด เท่าไหร่เพราะว่าชุดหนึ่งมัน 250,000 ถ้าเผลอๆนี่มัน OP มากเลยนะครับเนี่ยลำนี้เนี่ย ส่วน missile อื่นไม่สามารถยิงลงน้ำได้นะครับจากการทดสอบ100,000อ่ะอ๋อแต่มี2ชุดก็หมดแล้วอ่ะงั้นเดี๋ยวเราจัดการอาวุธให้หมดเลย โอ้โหแค่นี้ก็150,000แล้วไม่ต้องทำอะไรแล้ว โอ้โหเกือบแตกอะทำ damage ได้ทั้งหมดนะครับ 650,000 ไม่สามารถติด critical ได้ทั้งหมดเลยนะครับแต่เป็น damage ที่สุดโหดจริงๆผมว่าอาจจะมีการ nerf เกิดขึ้นก็ได้ผมฟันธงว่ามัน nerf แล้วกันนะมันอาจจะ nerf นะฮะแต่เดี๋ยวเราไปทดสอบว่าตอร์ปิโดสามารถ flare ได้หรือเปล่าถ้า flare ได้ก็คือจุดจบของเขานะครับความเร็วเร็วมากนะฮะสปอตเจอร์ ทำการยิงตอร์ปิโดไปฮะ เรามาดูกันว่า จะป้องกันตอร์ปิโดได้หรือเปล่า กดล่อไปเรียบร้อยครับ เข้าทุกดอก ไม่สามารถกันตอร์ปิโดได้ จบแล้วถ้าอย่างเงี้ยเรือดำน้ำจบจริงๆนะฮะเพราะว่าเรือดำน้ำเลือดไม่เยอะมาก 400,000 เองโดนไป2ชุดก็เท่าไหร่แล้ววะ 200,000 น่ะโอ้แล้วโดนเซตเกาหลีไปนี่ตายผมว่าแย่แน่ๆฮะงั้นเดี๋ยวลองไปเล่นกับบอทสักตาหนึ่งนะครับไปดูกันฮะเดินเรือเพื่อเล่นโหมดยึดจุดอย่างเดียวเลยนะครับโดยเล่น bomber อย่างเดียวนะมาดูกัน อยู่ไหนกันจ๊ะ โอ้เราเห็นเฮลิคอปเตอร์3ลำแล้ว โอ้แตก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  แตกแตกแตก แตกแตกแตก อย่างนี้แตกหมด โหลดเร็วนะฮะ แต่เขากันได้วะ อ้าว หาย bomber แตก damage ไป 260,000 แล้วครับจากตอร์ปิโดอย่างเดียวนะครับ 200,000 มาแล้ว เดี๋ยวเราจัดการ seeker นะครับให้เพื่อนหน่อย หลบครับหลบเราความเร็วสูงหลบเป็นไงโดนไป 150,000 หันกลับมานะครับ ทำไมไม่ยิงเพื่อนมันวะ เรียบร้อยครับ มีเครื่องบินที่กำลังจะเล่นเราอยู่นะก็คือ Arsenal Ship เติมยุทโธปกรณ์เสร็จครับ หันกลับไปหา Arsenal Ship แล้วยิงเข้าไป ใส่ขุมกำลังตอร์ปิโดไปอีก เพื่อเขารู้ว่าความโหดเราขนาดไหนนะครับเป็นไง เหมือนศัตรูอยากโดนของเรานะครับเอาไปเลย แล้วส่งตอร์ปิโดแบบใกล้ๆเป็นไงดึง มองอีกครั้งหนึ่งเล็งจู่โจม ยิงไปกลางอากาศครับแล้วปล่อยความเร็วสูง สวยงามครับโอ้โหเรียบร้อยขิดไป ไหนมันบอกยึดจุดไงวะไม่เห็นยึดจุดเลย เครื่องบินแม่งเร็วจัดบังคับยากนะฮะ เอ้ย missile ที่2 flare ไม่ได้เหรอเนี่ย เพิ่งเห็น missile ที่2เหมือนจะ flare ไม่ได้นะเพื่อนๆ โอ้ my god เราหมดแล้วว่ะสงสัยเราต้องหงายการ์ดไปโจมตีศัตรูแล้วแหละเหลือเราลำเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องโจมตีศัตรูแล้ว ทีนี้ไม่อยากเห็นนายตายนะเพื่อน วู้ฮู้ บินอะไรของนายเนี่ย นายต้องไปหากองกำลังสนับสนุนแล้ว Mayday Mayday สวยงามมากเพื่อน เสร็จ แต่อีกลำหนึ่งอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ destroyer ลำนั้น ตามหาเพื่อนเก่ากันเถอะ เราเจอมาแล้ว ไอ้83ที่ AA มันโกงมากนะครับ โจมตีทุกอย่างที่มี แตกไปใส่หนู บินต่ำเพื่อหลบ ต้องบินต่ำๆนะฮะถ้าอยากรอดต้องบินต่ำๆ กลับมาได้แล้ว กลายเป็นว่าคลิปนี้เป็น JHXX ไป มันไม่ได้คลิป JHXX นะเฮ้ย แตกยากแตกเย็นหนึ่งวะ แตกสักทีเถอะมันก็เหมือนจะเป็นพิษส่งของมันแต่จริงๆไม่ใช่ ก่อนไปนะฮะมาลองทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่นี้ผมข้องใจกับ missile ที่2นะฮะเหมือนกับว่ามันจะเขาเรียกว่าอะไรนะจะป้องกัน flare ได้นะฮะเราลองกดดูฮะความข้องใจนี้เราต้องสำรวจนะฮะ missile แรก flare ได้ไหม flare ได้นะครับ missile ที่2รออีก5วิฮะ flare ได้ไหมลองดูครับ โอ้ย ทะลุ flare 60,000 <laughs> ทะลุ flare 60,000โอเคนะฮะตอร์ปิโดก็ใช้ตัวล่อไม่ได้ แถมจรวดก็ใช้ตัวล่อไม่ได้ โอ้ bomber ลำนี้มันโกงกว่าที่เขามีอีกนะเนี่ย flare ไม่ได้ โอเค ก็ถือว่าเป็นการรีวิวโดยละเอียดนะฮะสำหรับ part นี้ก็ผมบอกเลยว่าเป็น part ครบรอบ3 ปี Modern ที่แบบจะครบรอบ3 ปี Modern ที่แบบ ของดีจริงๆลำนี้นะฮะถ้าใครไม่มีไม่ได้นะเพราะว่า missile แรกก็เป็น hypersonic นะครับที่สามารถ flare ได้แต่ก็แรงมากนะครับ 90,000 แล้วก็ missile ที่2นะฮะ 60,000 ถึงจะช้าหน่อยนะครับแต่ก็ไม่สามารถใช้ flare ป้องกันได้นะครับทะลุไปเลย นะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับเป็นตอร์ปิโดนะฮะที่ไม่สามารถใช้ตัวล่อได้นะครับทำให้มันเนี่ยสามารถทะลุไปถึงเรือดำน้ำได้ก็บอกว่า bomber ลำนี้เนี่ยเป็น top battle part ที่สร้างมาเลยในตอนนี้นะครับเพราะว่า battle part เก่าๆก็ไม่มีอะไรเทพเท่าลำนี้แล้วนะฮะ <laughs> สำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้ฝากกดใจกดใจเฉย <laughs> ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์ด้วยนะฮะใครมีความคิดเห็นยังไงก็เมนไว้ใต้คลิปนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วรอทดสอบจริงตอนเกม ให้ดาวน์โหลดนะฮะแล้วพบใหม่ทุกคนโชคดีเจอปืนครับสวัสดีครับ